สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวดาวซัลโวผู้ไร้ถ้วยรางวัลแฮร์รี่เคน จากสถิติการยิงประตูไป สองร้อยสิบสอง ประตูจากการลงสนามไป สามร้อยสอง เกมในทุกรายการของแฮร์รี่เคนในช่วง เจ็ด ซีซั่นหลังสุดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์มันเป็นสถิติที่สุดยอดมากๆและก็นี่แหละครับมันเป็นเครื่องหมายการค้าของแฮร์รี่เคนว่าถ้าเขาลงสนามทีมมีโอกาสได้ประตูอยู่เยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับโดยเคนเนี่ยคว้ารางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกมาสองสมัยติดเลยนะครับในปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก และก็ สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าเคนเนี่ยจะโดนแซวว่าเป็นกองหน้าบลูทูธที่ใช้เส้นผมทำประตูได้แต่เขาเนี่ยก็เป็นกองหน้าที่สุดครบเครื่องในการจบสกอร์กับทั้งลูกกลางอากาศลูกบนพื้นลูกยิงไกลลูกฟรีคิกรวมไปถึงการยิงจุดโทษที่สุดเฉียบคมโดยเคนเนี่ยเป็นแข้งสเปอร์คนที่สองนะครับที่สามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวได้เพราะว่าคนแรกของสเปอร์ที่คว้าได้คือเท็ดดี้เชอริงแฮมครับนักเตะหน้าใหม่ของสเปอร์ในตอนนั้นที่ดึงมาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยในยุคนั้นนะครับเชอริงแฮมเนี่ยได้รางวัลนี้ไปครองในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นปีที่ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ย หายไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีกเป็นลีกสูงสุดของประเทศนะครับแล้วก็ปีนั้นเนี่ยเป็นปีแรกครับที่ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยแจกรางวัลดาวซัลโวของลีกและเชอริงแฮมก็ได้ไปและ ยี่สิบสอง ปีต่อมาครับแฮร์รี่เคนก็สามารถคว้ารางวัลนี้กลายเป็นนักเตะคนที่สองของสเปอร์ที่ได้รางวัลดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกไปครับโดยเคนยังประสบความสำเร็จในการคว้ารางวัลส่วนตัวอีกด้วยนะครับเคนเนี่ยคว้ารางวัลดาวซัลโวในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซียที่ผ่านมาครับยิงไป หก ประตูถึงแม้ว่า สี่ จาก หก ประตูจะมาจากการยิงจุดโทษแต่ว่ารองเท้าทองคำเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติที่สุดยอดของชีวิตของเขาเลยทีเดียวนะครับโดยเคนเนี่ยเป็นแข้งอังกฤษคนที่สองนะครับที่สามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวนี้ได้เพราะคนล่าสุดที่ทำได้ต้องย้อนกลับไปนานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่แกรี่ ลินิเกอร์ทำได้ที่ หก ประตูในทัวร์นาเมนต์นั้นโอเคแหละครับถ้าพูดถึงรางวัลส่วนตัวเคนถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากแต่ว่าถ้าเขาเนี่ยอยากจะเป็นตำนานแข้งที่ถูกจดจำเขาก็ควรมีถ้วยรางวัลใหญ่กับสโมสรเพื่อเป็นเกียรติประวัติส่วนตัวบ้างเพราะว่าเคนกำลังจะ ยี่สิบแปด ปีแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้แต่ว่าเขาเนี่ยยังไม่สามารถคว้าถ้วยรางวัลทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติได้เลยนะครับโดยตอนนี้เนี่ยเขากำลังอยู่ในวัยที่พีคพอดีครับซึ่งโอเคแหละว่าปีนี้เคนมีโอกาสจะคว้าแชมป์คาราบาวคัพก็ได้ซึ่งสเปอร์เนี่ยจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่อย่าลืมนะครับว่าซิตี้นั้นเป็นคู่แข่งที่สุดแกร่งอย่างมากจริงๆในฤดูกาลนี้ประตูกองหลังกองกลางกองหน้าแน่นครบมากๆจริงๆนะครับแต่ถึงแม้ว่าถ้าสเปอร์เนี่ยจะพลิกเอาชนะแมนซิตี้ได้ คาราบาวครับก็ดูจะเล็กเกินไปสำหรับแฮร์รี่เคนด้วยนะครับเพราะว่าในปีนี้เนี่ยสเปอร์ก็ดันไปตกรอบยูฟ่ายูโรปาลีกในรอบสิบทีมสุดท้ายที่ผ่านมาซะอย่างน่าเสียดายนะครับแถมในบอลลีกเนี่ยโอกาสจะจบ top four ก็ถือว่ายากเลยครับเกมล่าสุดก็ดันไปเสมอกับนิวคาสเซิลไป สองสอง ซะอย่างนั้นโอกาสจะไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้าถือว่ายากเย็นอยู่พอสมควรตอนนี้เนี่ยเกมลีกก็ใกล้จะจบลงไปทุกทีผลการของสเปอร์ก็ยังไม่ดีสักด้วยนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเคนคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด กับอังกฤษได้ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติที่ต้องจารึกเป็นประวัติศาสตร์ของตัวเขาแล้วก็ประเทศเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอังกฤษไม่เคยได้แชมป์ในรายการนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่มีการแข่งขันมาที่ดีที่สุดเนี่ยอังกฤษคือจบที่สามของการแข่งขันเท่านั้นนะครับและหากว่าเคนเนี่ยจะรอหมดสัญญากับสเปอร์มันต้องรออีกนานครับอีกสามปีเคนเนี่ยจะหมดสัญญาวันที่สามสิบมิถุนายนในปีสองพันยี่สิบสี่นู่นเลยนะครับซึ่งหากรอขนาดนั้นเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเลยก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่าถ้าดูจากขุมกำลังของเราทีมในลีกตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าดูเหนือกว่าสเปอร์มากๆครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีก็จะมีการเสริมตัวอยู่เรื่อยๆแมนยูก็มีการจะเสริมทัพต่อไปส่วนทางสเปอร์เนี่ยทางด้านของแดเนียลเลวีเนี่ยก็มีหนี้ก้อนโตครับที่เขาเนี่ยไปทำการกู้ยืมเงินมาเพื่อมาสร้างสนามแหมก็ต้องบอกว่าการเสริมทัพเนี่ยมันค่อนข้างยากซะเหลือเกินนะครับโอเคเลยครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะดูร้ายแรงมากเกินไปแต่ก็ต้องบอกว่ามันคือเรื่องจริงครับเพราะว่าถ้าหากเคนเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จในการคว้าถ้วยแชมป์ในรายการใหญ่ๆกับเขาบ้างเคนอาจจะต้องย้ายทีมครับอาจจะไปในลีกก็ได้นะครับแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีแมนยูหรือว่าจะไปนอกลีกครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเรอัลมาดริดบาร์เซโลนายูเวนตุสก็เป็นไปได้แต่ปัญหาหลักในการย้ายของเคนคือเรื่องของค่าตัวครับเคนเนี่ยเหลือสัญญากับทีมอีกสามปีแน่นอนครับว่าสเปอร์ขายราคาแพงแน่นอนดานิเอลเลวีก็คงคิดแหละครับว่าถ้ามีคนซื้อราคาต้องหลักร้อยล้านอย่างแน่นอนครับหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบต้องมีแหละครับซึ่งก็ถามว่าราคาสูงไหมก็ต้องบอกว่าสูงมากแต่ว่าเคนเนี่ยสามารถตอบแทนได้คุ้มค่าตัวอย่างแน่นอนแถมตอนนี้ครับเคนเนี่ยปรับบทบาทมาเล่นเป็น false nine ได้ด้วยนะครับในปีนี้และก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมทั้งเรื่องของการยิงและก็การจ่ายบอลเขามีส่วนร่วมกับประตูของสเปอร์ไปในตอนนี้สี่สิบห้าประตูครับยิงไปยี่สิบเก้าทำไปสิบหกแอสซิสต์ในทุกรายการของปีนี้เขาทำให้เห็นแล้วนะครับว่าตัวเขาไม่ใช่กองหน้าที่รอยิงเพียงอย่างเดียวเขามีทีเด็ดในการจ่ายบอลและก็การสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนได้ด้วยสุดท้ายต้องมารอดูนะครับว่าเคนเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรหลังจากจบยูโร สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เพราะว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ตอบเรื่องอนาคตอย่างชัดเจนครับเพราะว่ามีนักข่าวเนี่ยไปถามเขาในเกมทีมชาติว่าคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปอนาคตของคุณจะอยู่กับสเปอร์ต่อไปไหมหรือว่าจะย้ายทีมไปไหนเคนก็ไม่ตอบครับบอกว่าขอโฟกัสกับทีมชาติในยูโรก่อนละกันแล้วก็ขอโฟกัสกับสเปอร์กันไปก่อนแต่ถ้าจบยูโรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผมก็ต้องมาดูครับว่าสิบเจ็ดปีที่แฮร์รี่เคนอยู่กับสเปอร์มาเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในรายการใหญ่กับทีมชุดใหญ่เลยนะครับก็ถือว่ามีใกล้เคียงเนี่ยก็คืออย่างเช่นรอบชิงในบอลถ้วยหรือเป็นรอบชิงในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ด้านไปแพ้ต่อลิเวอร์พูลซะอย่างนั้นนะครับก็ต้องมาดูครับว่าแฮร์รี่เคนตัดสินใจอย่างไรต่อไป และคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับแฮร์รี่เคนควรจะอยู่กับทีมต่อไป หรือว่าควรจะย้ายทีมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่อง Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ